เฉลิมชนมงคลพระพรรษา เจิดจรัสแจ่มฟ้าเกริกสยาม บารมีขจรไกลทั่วเขตคาม ระบือนามน้อมเกล้าศิระกราน ยามสิงหา 12 ฉลองศักดิ์ ฟ้าประจักษ์แลเห็นเป็นสุขสาร เพื่อประชาไร้ทุกข์สุขสำราญ ยั่งยืนนานใจรักภักดิ์นิรันดร์ พระมิ่งแม่สิริกิติ์ของปวงราษฎร์ ประชาชาติบังคมเป็นสุขสันต์ ศิลปาชีพบานเบิกเกริกไกรวัน ดุจน้ำทิพย์สวงสวรรค์ประทานมา พนมกรน้อมเกล้าองค์สมเด็จ ดุจหยาดเพชรส่องใจไทยทั่วหล้า พระพลานามัยไร้โรคา พระชนมายุยืนยง ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นักศึกษาวิชาทหารอภิเดชจันทวงศ์คำมี นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 3 โรงเรียนห้วยน้ำหอมวิทยาคาร ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 31 ครับ